สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า มกราคมปี หกหก นะคะ ครึ่งเดือนแล้วเนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า เริ่มแต่ สี่สิบ กันเด้อ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า เด้อ เอาสองอันนี้มาไล่เอานะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเก้า สี่เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหก เก้าสองหก สี่หกสอง นะคะ สี่หกสอง สี่หกศูนย์ สี่หกแปด เด้อ ไล่เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ จับคู่ก็ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก เนาะ หกเจ็ดเจ็ดหก นี่มันรู้สึกว่าจะมาบ่อยนะนี่ ต่อไป วี ไอ พี บ่าย หนึ่งกับสี่ สามกับหก สี่อยู่ทางนี้แล้วเนาะ เราจับสามกับหกให้นะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า นะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า นะคะ หนึ่งสามหก สามหกศูนย์ สี่สามหก สามหกสอง เนาะ หนึ่งสี่หก เด้อ เราไม่ได้จับให้อะนะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง สี่หกหกสี่ สามสี่สี่สาม นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมาก็มีเข้ามีหลุดเด้อ อย่าว่ากันเด้อ เป็นทุกอาจารย์เลยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ